นี้นะครับเราจะมาทำความสะอาด โบสถ์กันครับ เนื่องในวันที่ ยี่สิบสี่นะครับจะมีการทอดกฐินนะประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ ของวัดบ้านลุงพูนะครับ <coughs> ตอนนี้ก็ รอพวกญาติโยมมาอยู่นะครับ เราจะอีกไม่นานนะครับ ความสะอาดบริเวณพื้นนะครับ มันมีตะไคร่น้ำนะครับเกาะ เวลาพื้นตามพื้นเวลาเดินนะครับ เวลาหน้าฝน นะครับ วันนี้เราจะมาทำความสะอาดช่วยกันนะครับ <coughs> เดี๋ยวรอสักพักหนึ่งก็น่าจะมากันแล้วนะครับ นะครับอันนี้คือบริเวณที่เราจะทำความสะอาดกันนะครับ เดี๋ยวเดินดูรอบๆบริเวณนะครับ พระอุโบสถนะครับวัดลุงพูนะครับตำบลโคกปีของนะครับอำเภอเมืองจังหวัดสระแก้วนะครับ ซึ่งเป็นบ้านเกิดของผมเองนะครับ วันนี้เราจะมาทำความสะอาดนะครับ นี่คือช่วงบริเวณที่ทำไปเมื่อวานนะครับ เมื่อวานผมก็ไม่ได้มา วันนี้หยุดก็ขอมาช่วย วันหนึ่งนะครับ นี่รอเครื่องทำความสะอาดตะไคร่น้ำนะครับ บริเวณนี้ นะครับ เดี๋ยวเจอกันต่อนะครับ กับคลิปวิดีโอหน้านะครับ เดี๋ยวรอ สักพักก็น่าจะมีต่อนะครับ การทำความสะอาดนะครับ ก็ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับ กด subscribe นะครับ ช่องของผมด้วยนะครับ PB ยี่สิบสอง Channel นะครับ ฝากติดตาม นะครับ ฝากกดแชร์นะครับ ที่ช่อง YouTube ด้วยนะครับ สวัสดีครับ